อ่ะคลิปนี้นะครับพาเพื่อนๆครับมาชม สามหนึ่งสามนะครับ ดี ทู นะครับ ก็ขุด ดินนะครับขุดดินทรายนะครับเพื่อที่จะให้ พื้นที่นี่ราบลุ่มกว่าเดิมนะครับ หลังจากที่ไปขุดลูกรังมาแล้วนะครับผม คนขับนี่ก็ฝีมืออยู่ นะครับขุดซาเดตรงอยู่ นี่ที่ผมเดินมาใกล้ๆไม่ใช่เลยดิผมจะมาดู แก่นพยุง เนี่ยเขาก็เหวี่ยงหนีไปทางอื่น <laughs> พยานห้องไงครับผม โอ้ปีนขึ้นไหม มาดูครับนี่ โอ้มีแก่นแล้วนะครับนี่ แก่นจริงไม่ใหญ่นะครับ อ่ะ เมกาครับ โอ้ เรียน หูดับตับใหม่แล้วนี่ ไงเถอะวะ แรงครับแรงสมคำล่ำลือ โอ้ ที่ผมว่าแรงนี่ไม่ใช่อะไรนะผมเห็นล้มต้นไม้แล้วครับเมื่อกี้ครับ ผมเห็นล้มต้นไม้แล้วคือ มันไม่โหลดเหมือนกับ ค่ายอื่นนะครับค่ายอื่นนี่ โหลดนะครับโหลดหนักนะครับค่ายนี้นี่โหลดถึงจะโหลดก็โหลดน้อยกว่าเขานะครับก็เลย อ่าพูดว่าสมคำล่ำลือเนาะ ในความแรงเขานะครับดูจากผลงานการ เจาะหินเขาแล้วครับ นี่ คันนี้แอร์เย็นสบายนะครับ ฟังเพลง ได้นะครับ อ่ะมาแล้วครับฝุ่นคลุ้งเลยนะครับนี่ โอ้ ปีกนกครับนี่ ฮีโน่ก็จะเป็นตัวก่อนตัวไอ้นั่นพูดแล้วปีกนกเนี่ย โอ้ แคทครับ นานๆจะเจอทีนะครับ ส่วนมากจะเจอของงานหลวงครับ เพราะว่ามันแพงกว่าเขา นะครับ แพงกว่าเขากับ ถ้าแพงกว่ารถจีนก็เป็นล้านครับ แพงกว่ารถจีนล้านกว่านะแพง แพงกว่ารถญี่ปุ่น หลายแสน นะครับ พูดถึงเรื่อง ไม่ผ่อนไม่ดาวนี่นี่เงินสดๆนี่เนี่ยถ้าสองร้อยเน็กเจนนะ บ่แม่น สี่ล้านเก้าคนนี่แปะหาล้านไปแล้ว สี่ล้านเก้า เงินสดครับ โรลเลอร์ หกตัวนะครับ โรลเลอร์หก carrier หนึ่งนะครับ โอ้ถ้าใส่สักสองนี่แจ่มเลยนะครับ carrier นะครับ ก็เทียบเท่ากับร้อยสี่สิบคนนี้นี่ ในรุ่นอื่นนะครับ serial จะมีสอง serial นะครับ จะเป็น วาย วาย รถเท่าที่ดูลานประมูลญี่ปุ่นจะเป็น วาย วาย กับ วาย เอ็น นะครับมันจะบูมมันไม่เหมือนกันนะครับ วาย วาย กับ วาย เอ็น บูมมันจะทรงตันๆนะครับ กับบูมเรียวยาวนะครับสังเกตดูนะครับ สังเกตดูนะแคทรุ่นเก่าๆนี่บูมจะเรียวยาวนะครับ เพราะว่าจะเป็นสามสองศูนย์ บี นะครับ สามสองศูนย์ บี สามสองศูนย์ ซี นะครับ ประมาณนั้น นะครับ ถ้าบูมตันจะเป็น อย่างไรเขาว่า บูมตันจะเป็น วาย วาย บ่ วาย เอ็น จะเป็นบูมเรียว นะครับ ซุปเปอร์นิวครับผม ทีมงานแคทนะครับ เดี๋ยวรอนะครับ